สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 นะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมยืนอยู่ที่รัฐสภานะครับ สะพานนี้เป็นสะพานใหม่นะครับ ที่จะเชื่อมระหว่างนู่นน่ะ ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ วิ่งข้ามมาแม่น้ำเจ้าพระยาตรงเนี้ย ตอนเนี้ยยังว่างอยู่นี่นะฮะ ว่าง ช่องทางนี้ยังว่างอยู่ แล้วเวลาเขาสร้างนี่ก็จะให้ประจบกันนะ ก็ข้าม รถก็จะวิ่งผ่านมาตรงนี้ครับ เนี่ย ลงถนนที่ข้างรัฐสภาตรงนี้เลย นี่เขาก็เวนคืนแถวนี้ละ ใกล้จะเสร็จละ นี่ก็คือรัฐสภาครับ ก็ผมมาทำงานที่นี่ 2 ปีครึ่งนะครับ ก็เห็นเขาสร้างสะพานตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็ไม่รู้อีกนานขนาดไหน ใกล้จะเสร็จนะ ซึ่งถ้าดูจากตรงเนี้ยเราก็จะเห็นสะพานเนี่ย ก็จะวิ่งเลียบกับตรงใกล้กับวิหารของวัดแก้วฟ้าจุฬามณีเลยนะครับ แล้วก็สะพานทางนู้นก็เป็นสะพานซังฮี้ และเลยไปนิดนึงก็จะเป็นสะพานพระราม 7 ทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานใหม่ที่สุดของกรุงเทพ เชื่อมฝั่งพระนครกับฝั่งธนครับ สวัสดีครับ